บ่ายแก่ๆ ของวันอาทิตย์ที่ 24 พฤษภาคม 2563 มาสำรวจ ปริมาณน้ำฝนที่ตกเมื่อคืนนี้ บ่ได้เข้าไปในสวน ที่มาบริเวณรอบๆ ถนนรอบสวนนะครับ ถนนกะยังบ่ทันได้เอาหินคลุกมา ก็เลยอยู่ในสภาพขลุกขลักอยู่ ยังมีขี้เลนนิดหน่อย แต่ว่าน้ำบ่ได้ขังอะครับ ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาเบิ่ง เพราะย่างคือสิบ่ไหว แดดฮ้อนมาก ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ 37 องศาครับ น้ำอยู่ในหนองสากะทันได้มีอยู่ โอ้ย ผักเม็กกำลังงาม แต่เห็นว่ามีลาบมีก้อยได้กินนำดอก ช่วงนี้หมอเขางดบ่ให้กินลาบกินก้อย ในส่วนทางนี้ก็ให้ชาวบ้านเริ่มปลูกเห็ด มาปลูกเห็ดละ ปลูกเห็ด นี่ต่อน้ำ เอาน้ำมาจากถังพุ้นละ ต่อเข้ามาพี้ ให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำนี่ มาทางเสือผ่าน เดี๋ยวไปเบิ่งรอบสวนอีกจักหน่อยหนึ่งก่อน โอ้ สภาพสวนนี่ครับ มันอากาศดีๆ เขียวชอุ่มดีคักเด้นี่ โอ้ย เฮ็ดได้สิสตาร์ทติดเนาะบัดนี้พ่อเอ้ย จักแม่นฮอยรถอีหยังเนาะ สองล้อนี่มันฮอยรถอีหยัง ขี่รอบสวน อยากรู้ว่าฮอยรถอีหยังนะ เป็นฮอยแบบ หญ้าก็ส่ำนี่ละ 1,000 กว่าบาท ก็ย่อมกระแยมส่ำนี่ละ หญ้าก็ได้ เอ้า ล้มแล้ว อันนี้เป็นหญ้านรกท้ายเขื่อนนี่ ก็ได้ส่ำนี้ก็บุญแล้วตัวพอ เนี่ย ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้แหละ เห็นได มันบ่ขึ้น มันฝนบ่ตก น้ำแล้ง ค่อยมาหามาปลูกใหม่ก็ได้ดอก สิปลูกไปหมดพุ่นละ